สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเข้าสู่เกม Harvest Moon Light of Hope นะครับ หรือแสงแห่งความหวังนั่นเอง วันนี้อยู่กับผมกันเช่นเคยเลนเอ็นไลครับ แต่ทำไมมันเหมือนเกมแฟลชอย่างเขาเริ่มลือกันเลยวะ <laughs> เออมีสามปุ่ม Exit New Game <laughs> ปรับขนาดของหน้าจอ อ่ะ กด New Game ไป เอ้ย เลือกตัวได้ เล่น อืม ชอบใส่กระโปรง <laughs> ตั้งชื่อ เฮ้ย ทีมไทยได้อะอ่าตัวหญิงก็เล่น เล่นไล่ อ่า สองพยางค์ป่ะ <laughs> อืม birthday วันเกิด ฤดูใบไม้ผลิ วันที่สิบแล้วกัน ป่ะ โอ้โห พายุเข้านี่ อือหืออ้าวประภาพาน เห็นประภาพานแล้ว บรรยากาศครึ้มครึ้มฝนอย่างเงี้ย นึกถึงสกู๊ปปี้ดู <laughs> อ้าว และเราก็นอนอยู่ตรงนี้ ฮะ ตกใจเล็กน้อย นี่มันเกมใบ้อีกแล้วใช่ไหม ปฐมบทแสงแห่งความหวัง โอ้โห การสปริงตัวขึ้นมาหมด โอ้ ในที่สุดก็ตื่น คุณสบายดีนะ คุณสนุกตรงไหนไหมเอ่อ ไม่ต้องกังวล คุณสามารถผ่อนคลายได้ในบ้านของฉัน ฉันเจอคนที่หน้าประตู คุณอาจแย่เมื่อวานนี้เมื่อเจอพายุลูกใหญ่ โอ้ไม่สิ ฉันขอโทษ ฉันควรแนะนำตัวก่อน ฉันชื่อเจนนี่ ฉันอาศัยอยู่เกาะนี้ และฉันก็เป็นกำลังเรียนเป็นแพทย์แผนโบราณ และฉันยังคอยดูแลป้อมประภาคารอีกด้วย ใช่แล้วแหละ มันดูสุดยอดมาก ป้อมประภาคารที่นี่ เพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะมันถูกเรียกว่าเบคอนทาวน์ไงล่ะ เออ จะเป็นไรไหมถ้าฉันถามชื่อของคุณ อืมอืมเลนไลน์เออ เข้าใจละ นั่นเป็นชื่อที่ดีนะ อืม อืม โอ้ฉันแค่สงสัยนะ ขอโทษด้วย มันมีอะไรแปลกประหลาดนิดหน่อย คุณเข้าใจนะ ตอนฉันเจอคุณ มีใครบางคนรักษาแผลและพันผ้า ผมให้คุณ ฉันเดาว่ามีใครบางคนพาคุณมาที่นี่ อืม อืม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  ฮะ อะไรนะ คุณหมายถึงคุณจำได้ว่าใครช่วยคุณงั้นเหรอ อืม เอ เด็กผู้หญิงตาสีฟ้า ผมสีม่วงงั้นเหรอ ผมสั้นสีม่วง เอ ฉันไม่รู้ ฉันไม่คิดว่าฉันรู้จักเธอ มีคนจำนวนไม่มากในเกาะนี้ที่ทิ้งชีวิตนี้ไป ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเคยเห็นเธอ ใช่แล้ว มีเพียงไม่กี่คนที่อยู่บนเกาะนี้ เพราะเมื่อหลายปีก่อนเจอพายุลูกใหญ่ มันคงจะดีไม่น้อยเลยถ้าเห็นเมืองนี้กลับไปยังเป็นเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็นะ เหลือคนไม่กี่คนแล้ว อืมอืมอืม เดี๋ยวอะไรนะ คุณบอกว่าคุณต้องการอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ใช่ ได้สิ เรายินดีต้อนรับ เออ ฉันจะพาไปดูสถานที่หนึ่งที่คุณคิดว่าอาจใช้ชีวิตอยู่ได้ มันคือฟาร์มที่อยู่ชายขอบของเมือง เราสามารถไปที่นั่นได้ถ้าคุณต้องการไปเห็นมันด้วยกัน อืม <laughs> มาฟาร์มแล้วฮะ ที่เราอยู่ตรงนี้คือฟาร์มยังไงล่ะ ฮะ ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห สภาพ <laughs> โลกล้างเหมือนเดิม <laughs> อือหือแต่บรรยากาศมันเหมือนเกมแฟลชอย่างเขาว่าจริงๆนะ <laughs> เฮ้ย มี ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ยักษ์ <laughs> หน้าตา ฉันรู้ ว่าคุณคิดอะไร มันอาจจะไม่ดูเหมือนฟาร์ม และคุณก็ เออ แต่ฉันมั่นใจว่าคุณต้องอยู่ได้ในพื้นที่ดินแห่งนี้ เดี๋ยวก่อนเราอยู่ที่นี่ เอ้า ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ อืม เอ ฉันมั่นใจเลยทีเดียวเชียวว่าคนก่อนหน้านี้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ใช้ประโยชน์จากมัน มันต้องอยู่ที่นี่สักที่ อ้าว มันคือนี่เอง อะไร จอบ <laughs> บัวรดน้ำ กระหล่ำเหรอ เมล็ดพันธุ์กระหล่ำ <laughs> คุณจะต้องเรียนรู้การเป็นนักเพาะปลูกที่คุณเป็นเจ้าของ ถ้าคุณจะใช้ชีวิตในที่นี่ต่อไป ดังนั้นฉันจะสอนคุณให้รู้เอง อย่างแรกเลยคุณต้องไปแปลงดิน ทำการขุดเพื่อที่จะเตรียมการเพาะปลูก ทำไมคุณไม่ลองในพื้นที่เล็กๆ ที่จะใช้จอบที่ฉันเคยให้ไปล่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ตำแหน่งว่างของแปลงแล้วกดการกระทำ ไปเลย ลองดู อืม ใช้จอบ อ่ะ อืม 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 เออ ไม่รู้ว่าเราติดเกาะมาได้ไงนะ มันเยี่ยมมากดูดีเล็กน้อย คุณอาจจะมีพรสวรรค์สำหรับเรื่องนี้ จริงเหรอ <laughs> เอาล่ะ ต่อไปไปเริ่มปลูกกระหล่ำ ต่อไปลองหว่านกระหล่ำที่คุณเพิ่งขุดดินไปเมื่อสักครู่นี้ เปิดกระเป๋าของคุณแล้วเลือกเมล็ดพันธุ์ จากนั้นให้คุณไปที่เคอร์เซอร์ แล้วกด action ที่แปลงของคุณ อืม กดได้เลยปะ อ่า นี่ไงเมล็ดกระหล่ำสิบ ได้มาละ หรือเปิดกระเป๋าใช่ไหม ก็เจออันเดียว โอเค หว่านลงไป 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 ฮ่อ มันดูเยี่ยมมากเลย การเริ่มต้นทำแปลงของคุณ <laughs> มันดูดีมากเลยนะ ถ้าเราจะกลับมาเริ่มต้นที่การใช้แปรงและจอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ๋อ ฉันขอโทษที่ฉัน ไม่ได้คิดที่จะเริ่มต้นพูดออกไปอะไรอย่างนั้น เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยในการรดน้ำเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นในแปลงของคุณ อืมอืม อืม บ่อน้ำ บนรดน้ำที่ฉันให้ไฟสามารถเติมน้ำได้ที่นี่ ต้องเดินไปสินะ โอ้ โอ้ ติด กด อ้าว โอ้โห เฮ้ย มันต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ น้ำ โอ้โห อ๋อ เมื่อวานนี้ฝนเพิ่งตก <laughs> คุณสามารถนำบัวรดน้ำไปเติมน้ำได้แล้วหรือ เยี่ยมไปเลย เธอสามารถรดน้ำเมล็ดพันธุ์กระหล่ำเหล่านั้นได้นะ คุณพร้อมหรือยัง แค่เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วทำการกดรดน้ำ อืม เดินไปใกล้ๆ แล้วกดรดน้ำปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย สำเร็จ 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 เออ อ่าได้มาแล้ว <laughs> โอ้โห เราจะต้องอยู่ที่นี่ มันดูดีมาก และคุณต้องรดน้ำแปลงเพาะปลูกของคนเหล่านี้ทุกวัน ถ้าคุณไม่รดก็มันจะเติบโตช้า โอเค และมันอาจจะเฉาตาย เอาล่ะ นี่ก็คือพื้นฐานการเพาะปลูก เอ๊ะ เรไร เธอดูเหนื่อยไปหรือไม่ เธอเห็นบ้านหลังนั้นไหม มันไม่มีใครอาศัยอยู่แล้ว คุณสามารถอาศัยอยู่ได้ฟรีๆเลยนะ รออะไรอยู่ล่ะ ฉันจะพาเธอเข้าไปดูด้านใน <laughs> เดินลาก โอ้ย มันก็เหมือนเกมแฟลชจริงๆกันเนี่ย ไปไปกันเถอะ ตึก เธอคิดว่าไง มันอาจจะดูแคบไปบ้าง แต่มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการในตอนนี้เลยนะ ฉันเข้ามาทำความสะอาดที่นี่เป็นหนๆ ดังนั้นเธอสามารถใช้เตียงและห้องครัวได้โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย ในฐานะที่ฉันเป็นหมอ ฉันขอแนะนำว่าคุณควรนอนพักผ่อนนะ พรุ่งนี้เธอจะได้สดชื่นแจ่มใสและอาการบรรเทาเหนื่อยล้าของคุณจะดีขึ้นเอง โอเค อ้าว ไปจะนอน ไปสิจะนอน <laughs> เอายังเดินกลับ ทำแก๊ส ทำแก๊ส ล้างมือ เอา เฮ้ย อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมทำหน้ากันนะ แค่นอนพักผ่อนบนเตียงในวันนี้ เชื่อหมอหมอเรียนมา โอเค ดูหนังสือก่อนได้ไหม เรคคอร์ดทิป อืม การเล่น โอเค อ๋อ สรุปโดยรวม โอเค ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมด ค่อยว่ากัน อ่ะ นอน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  อึ๊บ แฮ่ ฉันอาศัยอยู่บ้านที่อยู่เนินเขาทางเหนือของประภาคาร ถ้าคุณมีคำถามอะไรให้คุณไปที่นั่นและถามฉัน อ๋อ หลังจากคืนนี้ฉันคิดว่ากะหล่ำปีจะเติบโตขึ้นแล้วแหละ ยังไงก็แล้วแต่ฉันจะปล่อยให้เธอได้ผ่อนคลายและพักผ่อนแล้วล่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันกำลังจะถูกทับ ฉันหายใจไม่ออก โอ้ยได้โปรด ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ได้โปรด หน้าตาไม่คุ้นคิดอะไรเหรอ ไม่สงสัยอะ <laughs> ไปดูดิ อารมณ์เปลี่ยนเร็วมากเลยนะดนตรี หืม ฮัลโหล มีใครอยู่ตรงนั้นไหม คุณช่วยดึงหญ้าออกจากตรงนั้นได้ไหม ฉันต้องการให้คุณช่วยจริงๆ ดึงหญ้าด้วยกำลังของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้น มันเริ่มทรมานแล้ว ได้โปรด เร็วเข้า ช่วยฉันที มันยังยิ้มอยู่นะ <laughs> หน้านิ่งมาก ป่ะ อ๋อ ตรงนี้เลยใช่ไหม ชึบ โอ้โห ขอบคุณใครก็แล้วแต่ที่ช่วยดึงหญ้าออกให้ แต่คุณช่วยย้ายแผ่นหินนี้ออกให้ด้วยได้ไหม ได้รับเหรียญ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย มันคือคนแคระเลยเหรอ <laughs> อู้ฉันรอดแล้ว ขอบคุณมาก ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่ฉันเป็นหนี้บุญคุณเธอนะ บอกชื่อฉันหน่อยได้ไหม <laughs> เรนไล เข้าใจแล้ว ฉันชื่อโรวาน ฉันคือเทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยว อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ ฉันมันตัวเล็ก ฉันติดอยู่ในหิน และฉันขยับตัวไม่ได้ด้วยซ้ำ มันแย่มาก ช่วย ใครกันที่เอาแผ่นหินนี้มาไว้ตรงนี้นะ อย่างไรก็ตาม ผู้คนน่าจะคิดถึงเทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยว อืม ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันคิดว่ามันมีลางสังหรณ์ที่ทำให้ฉันคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับมันนะ บางทีถ้าเธอถามคนอัจฉริยะ เขาอาจจะรู้ มีผู้หญิงชื่อจีน อาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกของฟาร์มนี้ บางทีเธออาจจะรู้บางสิ่งเกี่ยวกับมันก็ได้ <laughs> เฮ้อ คุณรู้จักเธอไหม ไปคุยกับเธอตอนนี้เลย อืม โอ้โห เวลา อังคารที่สองฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่า อืม โอเค อันนี้มันเช้าตรู่ใช่ไหม หกโมงเช้า เวลาไม่เดินนะ ทิศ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 ตะวันตกทางนี้ ทิศตะวันตกของฟาร์ม อ่า เอ๊ะนี่เรามาที่ที่เรานอนอยู่เนี่ยทิศตะวันตกของฟาร์มแล้วถ้าจะไม่ผิด จีนบอกว่าอยู่ทางหนึ่งของประภาคารประภาคารอยู่ทางซ้ายตรงนี้ น่าจะอยู่บนนี้ละมั้ง ออกมาประภาคารเสียเลยไม่ใช่ละ เออแผ่นศิลานี้จะต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเพราะว่าในจากจากสถานการณ์ในตอนนี้รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้มันน่าจะเป็นหมู่บ้านร้างครับซึ่งไม่มีใครอยู่เลยนอกจาก
อ่า
สองสาม คน เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในคลิปหน้าครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใช้เวลามากพอสมควรแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ